เขามาเอาเต้นก็บ่ได้เมื่อเอาเขาซัก
อ้าวบ่คือบ่มือเอาให้เขา
อ้าว บ่ได้เมื่อ
ไหนเฮ็ดได้ซะมื้ออื่น
บ่เขาให้เขาน่ะเปิดแล้ว
อืม
มามาพี่น้อง
มีคนตายแล้วเขาก็สิมาหาเต็นท์พี่น้องเอ้ยเต็นท์รวมอยู่วัด
เล่าโซ่แต่หึงบ่เนาะ
สบายดีทุกคนสบายดีอีกรอบเด้อจ้า
อันนี้แห้งน้อย
กลับมาจากเทียงเจ๊ดำ โอ้ย
อายุนะ
อายุบ่ได้ซ้ำข่อยซ้ำ
ฮอดแล้วบ่สามสิบ
ประมาณสามสิบ สามเอ็ดนี่ไป
แล้ว แม่นบ่ มือผูกแขนมึงห้ำเราบ่ได้มาเราผากมานะ
ไอ้ปอบนะ
เราเอาลูกเคยเราไปปัว
ใช้พัดลมนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เฮาก็มาย่างลัดขึ้นมาแต่หน้าประดำ เด้อเฮารอหาเฮ็ด มาแต่ส่งลูกชายแล้วกินข้าวแล้วไปรอหาเฮ็ดอยู่ห้วยปลาแดก รอลงไปจนฮอดหน้าประดำแล้วก็ขึ้นไปอัน
เปิดแฟลชไหม
ไทย หน้าซอยพอไก่ทองเพิ่นว่านเขาหน้าเด้ แล้วจนค่ำยังหาให้เลยเมื่อก่อนเด้อว่ะ หมู่บ้านประกาศอันคนเสียชีวิต อย่างเขามาเอาเต้นว่ะ แม่นอลี แฮนมาก เฮ้ยอันกระเจนะ
จะเอากระแจเขา
อืม
เขาสินับเอาเป็นจะเอาเบิดบ่
โอ้โห จัก
เนี่ยคนตายยามแรง
เราจะนอนกับเมื่อ จะนอนสิเมื่อรอกว่า
ตายชนแรงชนง่าย
อาจจะสี่โมง
นี่เรามันกินกับปลากระป๋อง
อืม
เรือปลากระป๋องป๋องเดียว เพียงเรือเห็นน้ำกระปุดเมื่อนะ เห็นน้ำมากิน มันบอกกินกินข้าวเพลน อันไพ่อีกแล้ว ลืมถามตาพันเรื่องเงินลำไพ่เขา งูตัวในห้องเลย
ครับ
จะผูกได้สะ
อืม ไปไทยนะประมาณแปดโมงกว่าเนาะไป โจนมืดพี่น้องแล้วก็
แชทมาคม ตาพันจะมาเย็น
โหนขึ้นมาก่อนผมมาก่อน เดี๋ยวมันมืด ไทยสองคน ว่านผู้หนึ่ง
โอ้ที่มาก่อนกับแม่นพี่น้องเป็นนี่เขาประกาศว่าคนตายก็ต้องมาเอาเต็นท์อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเกิดมาตะปูงัวเขามาเอาอีหลี
ยังหางานหนึ่งเนาะ บอกเขาเมื่อก่อนนู่น เพิ่นก็มากินข้าวพี่เด้อจะหยำ
มันจักแกงก่อนฮะ
อืม
ขอบ่ ต้มไก่ ต้มไก่คิวกิบ่แซ่บ มันเผาเหรอ ตั้งแต่ไก่เกิดบ่ใส่ไก่ก็เนอะ
อืม
จำพ่อเด้อว่ะ มันกระตากก็เลยกินมันเถอะเนาะ
ลูกชายก็ฮอดตั้งแต่จังโมงก็
สองโมง
สองโมง ไปสู่งานแล้วพี่น้อง
มันกินแล้วสิโทรหาโทรไปแล้วมีผู้หับ
เขาโทรมาแล้ว
โทรคงจับบ่
โทรมาเบื่อแม่ปลาไก่ แต่พูนแต่เขาฮอด ไปก็กินข้าว นำเข้าเนื้อแพน แล้วมันลงไปลองเมืองงานนั่นแม่แพน เมียน เขาโทรบอกแล้วนายดอก
เจอแล้ว
บอกว่าเขาถามมันแล้วมันโทรบอกมันแชทบอก
อืม
อืมแชทบอกก็ยาว ยามเพิ่นเป็นห่วง
จะเพื่อเขาไม่ยังกับอย่าง
ปลากระป๋อง
มาอีกแล้วบางนาที่
น้องเห็นไก่น้อยลาย น้อยบ่ใหม่
ลูกบ้านใหญ่มาอีกแล้วนั่นก็ม่านอีกเมียนะ
รอหาเฮ็ดกับ
มันห่อนมันเอาไปแต่ซีมีเห็ดเลยจ้ะ เห็ดพอเลย อีดำว่ายายอ้วนไปหาอยู่ใส่กับอีตวนว่า อยู่นางต้นตาลขู่มันเป็นลาย มาช่วยแม่ดำปิดหลานไป
สามปีบ่บ่ได้เฮ็ดมันก็มาเฮ็ดปีนี้ สิงามอยู่บ่จักเขา
อืม เอาเหรอ เขามาส่งน้ำนะครับ มันร้อยกว่าบาท
เออมีละ มันจะมีเงินน้อย
เงินที่เหลือจาก ซื้อพานไทยเด้
อืม
มันแต่ละบ่มีจ่ายเขา ประกันภัย จะจะไอ้ด่าเขาอีกบ่
อืม
เอาเขาอะไรให้ประกาศประกาศบ่ ต้องประกาศอยู่แล้ว
อืม
จะลูกไผ่เขาประกันภัยพี่น้อง บ่อิ่มใช่บ่ บ่บ่บ่
อืม
บ่บูด
อืม
น้ำมันออกเต็มเนาะ นี่สิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
อ่ะ
แต่ละกอนะ น้อยเปิดดังๆแค่น่ะ อะไร เช้านี้จะสอง
เอาเข้าแล้ว
อ๋อเพราะว่าแล้วกินแป๊บซี่ยังวะ
ภายแต่เช้าจนค่ำบ่หน้าคือว่า บ่ลาย ว่าคือลายมันให้ง่าย
อืม
เอาบ่ได้ถ่ายคลิปบ่พี่น้อง
อะไร
ถ่ายเหลือมาโทรศัพท์เบิดแบต
ผ้าแม่ผ้าแตกนะปู้เขาอยู่เที่ยงจนเขา เขาอยู่เที่ยงผู้เดียว ลูกสาวก็แข่งพ้นมาตอนผ้าแตกเลย แห้งอยู่พุ่นมาแต่พ้นเนาะ อยู่ในบ่อนะ
อืม
มาหอดนี่พอกับบ่มีพ้นจักเม็ด เปียกมาเอามึงคือเปียกเนาะพ้นตกข้างเรา มาแล้วแต่ไม่แสดแสดมา <coughs> ฝนตกก็แข่งมาแม่มา เปียกเบิดเสือกับสิน จนนั้นบ่สบาย หอยหมูผ้าแข่งเขาว่า
เอาอยู่บ่
มาให้ลูกเด้อ
ปิ๊บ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 ปริปริ
อืมเด็ดขยะ ยามเช้ากับยามเที่ยงน่ะเป็นยังจังว่าบ่อยากกินข้าว
จักแล้ว เด็กตักให้อะไร
ปลาลุงเนาะ
วีปลาลุง
อืมเอาเป็น
มา
โอ้เป็นตามีอลีเฮ็ดนะคุดในใช้กับบ่เห็น หาเฮ็ดปวกพ่อแต่เฮ็ดเบื่อ
อืม
หาเห็ดเบื่อด้วยจ้ะ หาเห็ดเบื่อพอเห็ดเบื่อ
อีร้อยมันป้อนมาม่าบักไก่ก่อนสิท่านขึ้นมานะรักสิมาน่ะ กินมาม่าเบิดเป็นห่อบักมา เอาคำใหญ่ๆเอาคำใหญ่ๆเอาน่ะ
มันห้องจะถือไป มาพอมันคายคาย
หายนะแม่ให้แม่ไปส่งโคมให้เขา หายรับหูรับตา วางสายก็สิโทรหาลูกชายอีกก่อน ขอโทษนะมีผู้รับแต่นั่นล่ะก็บ่มีไผโทรกลับอีก
นั่งกินข้าว
จักสิ สิไปงานไส จักเออจักสิไปจักสิไปงานตอนใดเฮียสิไปส่งบ่หรือว่าเขาสิมารับเอาเอง
ว้าว
แซ่บบ่
อืม
หวาน
จะสิไปเฮือนดีบ่นี่เฮ้ย
เราก็ อืม
บ่ให้ไปก็ให้ข้อยอาบน้ำเขาในเฮือนก่อนได้จั่งไป
อันนั้น
ใครแต่เขาพังอยู่
มันหวานโพด
ถามงานเขาก็ เขาเขาที่สู้บ่เขา
อืมเขาเขาเยซู
คิดบ่
อืม เขาพังอยู่หน้าไปแล้ว
ถึงเราขึ้นมาลงวัดได้ครับคือเรามาเฮ็ดเวียกวัดลงจังหัน
เฮ็ดก็สิไปหยังจังหันก็สิไปหยังบ่เกี่ยว มันคนอยากลง
อืม
แม่นว่าเขาสนาคิดสิมาลงจังหันบ่ได้สิมาเฮ็ดเวียกร่วมบ่ได้บ่บ่แม่น พ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายดี